Come back, be with me. I just wanna be hold
อย่างยิ่งว่า
ถ่ายไม่ได้
จะให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่าน ขอบคุณค่ะ
น้องอ้ออยากถ่ายอะไรอ่ะ
อยากถ่ายให้
ก็ถ่ายเลยลูก
Ladies and gentlemen, for your own safety,
ถ่ายรูปใช่ปะล่ะ
please stow your personal belongings in the overhead bin or under the seat in front of you.
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้นะ อ่ะ ถ่ายไปอวดเพื่อนใช่ไหม เอ้
Baggage should not be left around the emergency exit area or in the aisles.
ย เฮ้ย นั่งเครื่องแล้วนะครั้งแรกนะ
In case of emergency, all passengers
ดีใจปะ
seated at the emergency exit row may be called upon by cabin crew
เดี๋ยว พ่อถ่ายคลิป ก็ได้แต่เดี๋ยวน้องเอาคลิป น้องแชร์ให้ มันดูด้วย
อ่าแชร์แชร์แชร์
to open the emergency exit.
ใช่ปะ
Please review the special safety
อ๋อ น้องอ้อจะแชร์ ใช่ปะ
จ้ะพ่อจะได้ มีคนดูด้วย
instruction card
โอเค
of exit seating in the seat pocket in front of you.
ค่ะ
If you feel you are unable or unwilling to perform any
ดีใจป่ะ ดีใจป่ะขึ้นเครื่อง เหมือนนั่งรถทัวร์เลยป่ะลูก <laughs> ไม่
please notify the cabin crew for
เหมือนนะ เออ
ตัวก็ยัง ไม่เคยนั่ง
reseating at this time.
เออรถทัวร์ก็ยังไม่เคยนั่งเออ
Ladies and gentlemen, please
นามัยก่อนสวมหน้ากากออกซิเจน
ดีป่ะ
หายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอด ควรสวมหน้ากากออกซิเจนด้วยตัวเองก่อนสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน
เครื่องบินวิ่งแล้วดีอะ
Oxygen mask. If cabin pressure is on, the oxygen mask will be dropped automatically from the ceiling compartment.
ฮะ กลัว
ท่านผู้โดยสารคะเพื่อหลีกเลี่ยงคลื่นสัญญาณที่จะรบกวนระบบสื่อสารและระบบนำร่อง
เห็นก้อนเมฆป่ะ เนี่ยน้องอ้ออยู่บนก้อนเมฆเลยอ่ะ ใช่ป่ะ
แสดงว่าก้อนเมฆในชีวิตจริงที่เราเห็นมันเรียงกัน
อะไรนะ
แสดงว่าก้อนเมฆในชีวิตจริงของพวกเราเนี่ยมันเรียงกันใช่ไหม
จะ เนี่ยก้อนเมฆที่อยู่บนฟ้าน่ะ ที่เรามองขึ้นมาเห็นเห็นนั่นน่ะ
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้สัญญาณแจ้งเรือของที่นั่งได้ดับลงแล้วเพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดนั่งคาดรัดเข็มขัดตลอดเวลาที่นั่งอยู่ที่ค่ะ Ladies and gentlemen, the flight service about to flight has turned off. Please your search be well in the seatbelt fastened or remain seated.
สวยป่ะ ชอบป่ะ สวยป่ะ เป็นไงบ้างขึ้นเครื่องบินเป็นไงบ้าง
ว่าเครื่องบินเอียง
เครื่องบิน
ไม่ใช่ที่เรียน
สวยป่ะ น่ะก้อนเมฆนะเอ้
นี่พระจันทร์เหรอ
ย มาแล้ว <laughs> ว่าไงลูก อีกป่ะ อยากมันบินอีกป่ะ
อยาก
เลยเหรอ
แต่ว่าขอหลับก่อน
ฮะ
ว่าขอหลับก่อน
ขอหลับก่อน ตัวแสบเออ ท้องฟ้าสวย
พระจันทร์พระจันทร์
อืม ตะเอ๋ <laughs> ที่ไหน ถึงยังภูเก็ตถึงยัง ถึงแล้วเหรอ อืม แล้วกระเป๋าหนูล่ะ ฮะ กระเป๋าอยู่ไหนอะ ฮะ กระเป๋าอยู่ไหนลูก ไม่รู้เอาแล้ว เขาลืมเอามาให้อยู่โน่นนะทำไงอะเสื้อผ้าที่ไหนเปลี่ยนอะลูก หืม ซื้อใหม่
ให้พ่อซื้อได้ก่อน
ให้พ่อซื้อ <laughs> มาถึงแล้วภูเก็ตมาถึงแล้ววายวายไม่เอาแล้วเด็กไป ไปไว้นี่แหละ เอารถให้น้องออขี่เล่นนะหนาวแล้วลูก <laughs> พ่อบอกแล้วหนาวนี่
ไหน
หืม จ้ะรอเอานี่ไง เห็นนะเห็นกระเป๋ายัง กระเป๋าน้องอะไรมายัง เฮ้ยอันนี้ อันนี้ที่ไหนอ่ะสวยจัง โอ้สุราษฎร์ <laughs> โอ้อยู่นี่อยู่ภูตอนนี้อยู่ภูเก็ตจะไปสุราษฎร์ กระเป๋าไว้ไหนกระเป๋าอ่ะ ฮะคุณนาย <laughs> คุณนาย กระเป๋าไว้ไหนคะ ฮะ รอรอรอ แล้วหนูก็เดินขึ้นรางนี่นะ ขึ้นรางนี่ไปกับกระเป๋าเลยนะ
ขึ้นไปทำไม
ไปกับกระเป๋าไงลูก เฮีย
แล้วทำไมเราไม่หยิบออกมาแล้วแล้วทำไมเราต้องขึ้นไปด้วย
<laughs> เออไม่รู้สิ